พี่น้อง กินข้าวแลง เป็นจั่งใดก็เป็นตาบ่รอดแท้เกาะ
กินข้าวแลง
กินข้าวแลง เออ เอาจานมาบุญทิศ อันนี้ <coughs> อ่อมฤๅษีกลางดง ฤๅษีกลางดง
คือว่ากลางดง
ก็กลางดงมีแต่ป่าไม้ มีแต่สมุนไพรล้วนๆ จักอีหยังแหน่ ซ้ำอยู่ในดงน่ะ ฤๅษี
ฤๅษี
เออ อ่อมฤๅษี
อ่อมฤๅษี
ฤๅษีกลางดง กลางป่ากลางไพร
กลางดงกลางป่า
แม่น สิแซ่บส่ำใดครับ บ่ได้ใส่ขี้ซ้ำเด้ อ่อมพระฤๅษี ฤๅษี
เดี๋ยวมันกันเด้อ
เอา ซิมเบิ่ง อ่อมพระฤๅษี มันจะมีผักหลาย หลายผักหลายแนวนะ จั่งว่าอยู่กลางดง หมากบวบก็มี ตะไคร้จัก กะเพราจัก ผักไทร ผักอิหยังแหน่ ต้นหอม สารพัด หลายอย่างหลายแนว กินแล้วสิเป็นตาสิแตกบ่ท่านน่ะ ฤๅษี อ่อมฤๅษี พี่น้องบ่เคยได้กินก็ลองไปหาอ่อมมึงเด้อ อยู่นำถ้ำนำหยังน่ะ ไปจับมาโลด <laughs> เอิ้นพ่อมาอ่อมนี่สิว่าอีก มันต้องเว้าโดนๆ ซะก่อนบ่ มันสิกินเลย
กินเลยอะ
โอ้ เป็นไง แซ่บบ่
แซ่บอยู่
นี่ฤๅษีน้อยกินฤๅษีกลางดง <laughs> กินโลด พระฤๅษีเพิ่นก็กินคือกัน เพิ่นบ่กินแต่เสาสะพานนั่นน่ะ สัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำ
เพิ่นไข้หัวตะส่วงพี่น้อง แต่ว่า
ปากบ่มีรสชาติ
อันว่ากินหยังก็ขมหั้นนะ
กินหยังก็ขม
ขมปาก ขมลงปาก
มันขมหัวใจบ่เนาะ มันคิดฮอดเขาหลาย
เออ กินขนมขมคอทุกคำอะนะ
เป็นไง จางบ่ คนไข้เนาะ
คนไข้ปาก
จากรสชาติ
อันนี้ก็เฮ็ดน้อยๆ เค็ม
ๆ น้อยๆ เค็มๆ มันก็เค็มอีหลีนั่นน่ะ ใส่เกลือกำหนึ่ง
เออ ผู้อยากคือบ่เฮ็ดแจ่วมาจ้ำเนี่ยวะ
บ่มักแจ่วติ
บ่
นั่น รสเลยเฮาบ่
มันบ่แจ่วก็บ่เป็นหยัง
ผู้ลางคนเขาเจ้าสิว่าจั่งซี้เด้ ปกตินี่แม่นอิหยังก็สิขาดแจ่วบ่ได้ แต่บางคนนี่เขาเจ้าบ่ได้เคยกินแบบนี้ มีนี่แล้วยังสิเอิ้นหาแจ่วอีกอยู่บ่ เขาสิว่าจั่งซั้น แม่นบ่ทิด
คืออีสานบ้านเฮาเนาะ มันก็เป็น คันว่าไปแล้ว
จำว่ากินข้าวกินน้ำแหม
คือ
ต้องขาดแจ่วบ่ได้
คือแม่นสิมีหยังก็ตาม ต้องมีแจ่วคือเก่า
แม่นปิ้ง แม่นต้ม สิบ่มีแจ่วแต่ตำบักหุ่งซั่น
แม่น มันก็ผิดธรรมชาติอยู่ ตำบักหุ่งเอาแจ่วมาใส่แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าหั้นเป็นซี้ก็ต้องให้มีแจ่วจ้ำจักหน่อย
อ่อม เป็นแกง เป็นต้ม
เป็นนึ่ง
นึ่ง ขาดแจ่วบ่ได้ แต่ว่าผู้เขาเจ้าบ่เคยมัก เขาเจ้าก็ว่า มีนึ่งปลายังสิหาแจ่วมาจ้ำอยู่ สิเอาจั่งใดอีก เพิ่นว่า
เออ มันก็จักสิว่าจั่งใด เออ แต่ว่า
มีปิ้งไก่แล้ว
พ่อแม่
มีต้มไก่แล้ว ยังสิเอาแจ่วมา
พ่อแม่พากินมาซั่น บรรพบุรุษพากินมาซั่น เฮาก็ต้องมีแจ่ว มิฉะนั้นพี่น้องครับ ก็สิไปหาแจ่วเด้บัดทีนี้
แซ่บแบบใด แซ่บแบบสักระดับใดกัน เอามี 10 ระดับ
เออ เอา
มี 10 คะแนน ให้จักคะแนน
ให้จักคะแนน
10
โอ้
โอ้
แสดงว่าแซ่บคักตัวนี้
แซ่บคักตัวนี้
แซ่บเต็ม 10
เออ แซ่บเต็ม 10 ให้ 10 คะแนนเลย มันคือทรงสิให้แท้ละล่ะ กินซื่อๆ ก็ได้
เผ็ด
มันเผ็ดว่ะ นั่นล่ะ กูบอกว่าหาแจ่วมา คือถ้ามีแจ่วมันสิบ่เผ็ดเด้ แม่นบ่ล่ะ
คือน้ำหยอกกับน้ำบง
เออ น้ำหยอกน้ำบงเด้
เอา มาพี่น้อง เอาส่ำนี้ละ เออ น้อยๆ เค็มๆ แซ่บๆ อ่อมปลาฤาษี
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันครับ สิปิดคลิปไว้ก่อน หาเฮ็ดแจ่วกันบ่แล้วแจ่วดอกครับ